บางทีเราอาจจะต้องถอยมาก้าวหนึ่งเพื่อที่จะให้เราได้เห็นอะไรชัดเจนขึ้น บางครั้งเรากระโดดลงไปในเรื่องราวต่างๆ ด้วยอารมณ์ที่มันเข้มข้น อารมณ์ที่มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ เราก็เลยทำบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะไม่ชอบใจเท่าไหร่ แต่ถ้าวันนี้เรามีคำถามในใจลึกๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ผู้คน การงาน หรือการใช้ชีวิตของเราเนี่ย เราลองถอยมาก้าวหนึ่ง แล้วมองเห็นภาพรวม มองเห็นตัวเอง สังเกตผู้คน สังเกตพฤติกรรมซ้ำๆเนี่ย เราจะมีคำตอบในใจ แล้วพอเราถอยมาก้าวหนึ่งแล้วฝึกแบบนี้เสมอ เราจะเห็นความจริงมากขึ้น เราจะเห็นคนมากขึ้น เราจะเห็นพฤติกรรมที่มันซ้ำๆมากขึ้น แล้วตอนนั้นแหละมันจะเป็นสัญญาณที่ให้เราได้ตัดสินใจ อย่างถูกต้อง อย่างตรงใจ และไม่กลับมาเสียใจภายหลังมากขึ้น อยากให้ทุกคนได้ฝึกการถอยมาก้าวหนึ่ง เราจะไม่หุนหันพลันแล่น เราจะช้าเห็นสังเกต แล้วคำตอบจะอยู่ในใจเราเสมอ